บทที่ 46 ไม่ย่อท้อ อีก2 วันจะถึงวันแต่งงานแล้ว นับดาวพาไลลามาลองชุดครั้งสุดท้าย งานทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบร้อย หลังจากปล่อยให้ไลลาดูแลเรื่องแต่งงานในช่วงแรกมาตลอด มาตอนนี้นับดาวกลับต้องมาจัดงานแต่งด้วยตัวเอง นับดาวยุ่งจนไม่มีเวลา เลยให้บริษัทรับจ้างช่วยดูแลให้ ส่วนเธอก็เข้ามาดูแลต่ออีกที หลังจากพาไลลากลับมาส่งที่บ้าน ทักทายบิดามารดาของคู่มั่นเรียบร้อย นับดาวก็ขอตัวกลับ ทั้งสองบ้านกลับมาปลองดองกันอีกครั้งแล้ว บริษัทของนับดาวเองก็ไม่มีปัญหา แถมยังได้เงินที่เสียไปกลับมาเกือบเต็มจำนวน ก่อนหน้านี้ท่านรัฐมนตรีเรียกนับดาวให้เข้าไปหาที่กระทรวง ท่านเข้าใจถึงสถานการณ์ดี เพราะไลลาเล่าทุกอย่างให้บิดาฟัง ท่านขอร้องว่าอย่าทิ้งลูกสาวของท่านอีก หากอยากจะมีผู้หญิงอีกคน ก็ขอให้มีแบบเป็นความลับ อย่าเปิดเผยออกนอกหน้านอกตา และควรให้เกียรติไลลามากที่สุด นับดาวค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อย ก็ถ้าหากบิดาของไลลาบอกมาแบบนั้น แสดงว่าท่านเปิดทางมาพอสมควร ที่เหลือก็แค่รอเวลา แล้วหาทางคุยกับไลลาให้เข้าใจ นับดาวมาถึงเพนท์เฮาส์ในตอน3 ทุ่ม จอดรถแล้วขึ้นไปยังห้องพักของตนกับคนรัก เธอถอนหายใจ เมื่อตอนนี้อีกฝ่ายแยกห้องนอน พี่เดือนไม่ยอมมีอะไรกับนับดาว อีกฝ่ายบอกว่า จนกว่าคุณไลลาจะรับรู้ และอนุญาตเรื่องของเราเท่านั้น นี่อีก2 วันจะแต่งงานกันแล้ว งานแต่งที่เมื่อไหร่ที่นับดาวคิดถึง ก็เป็นต้องอาเจียนออกมาทุกครั้ง ตอนนี้เหมือนว่าเธอถูกกดดันจากทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งไลลา หรือว่าปลายเดือนเอง กลับมาแล้วค่ะ นับดาวส่งเสียงร้องบอก ปกติอีกฝ่ายจะต้องเดินออกมารับ กลิ่นอาหารจะหอมฉุยกำจายไปทั่วห้อง ทว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับว่างเปล่า พี่เดือน นับกลับมาแล้วค่ะ หัวคิ้วของนับดาวกระตุก เธอเดินเข้าไปข้างในแล้วตามหาร่างบาง ส่วนมือก็ล้วงเอามือถือออกมาโทร รับสิ รับสายหน่อย พอไม่เจอปลายเดือนก็รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว นับดาวเดินออกมา แล้วตรงไปนั่งยังชุดโซฟารับแขก คุณนับขา เมียขอโทษค่ะ พอดีออกมาซื้อของ กินข้าวมาหรือยังคะคนเก่ง ยังเลยค่ะ รอมากินพร้อมพี่เดือน คราวหลังจะไปไหนโทรบอกก่อนได้ไหม รู้ไหมว่านับเป็นห่วง เอ๊ะกลัวว่าพี่จะหนีไปหรอคะ นี่มันชีวิตจริงนะคะ ไม่ใช่นิยาย แล้วตอนนี้พี่เดือนอยู่ไหนคะ คิดถึงค่ะ จะไปหา อยู่ห้างแถวบ้านนี่แหละค่ะ วันนี้นอนทั้งวัน ตื่นมาอีกทีก็เย็นแล้ว ว่าจะทำอาหารต้อนรับคุณสามีสักหน่อย แต่ของดันหมด พี่นี่เป็นเมียที่ไม่ได้เรื่องเลยเนาะ ใครบอก พี่เดือนเป็นเมียที่ดีที่สุดในโลกต่างหากค่ะ แล้วนับดาวก็หัวเราะออกมา พอได้ฟังเสียงสดใสแล้วก็ชื่นใจ พี่เดือนไม่ให้นับดาวโทรหาหรือติดต่อเมื่อตอนอยู่กับไลลา เจ้าตัวคิดว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติไลลา นี่รำๆว่าจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่น จนกว่าจะมีการตกลงกันได้ พี่เดือนค่อยจะยินยอมกลับมาอยู่กับเธอ โอ้ย คุณสามีล่ะก็ โอเค พี่ซื้อของต่อก่อนนะคะคุณนับ รัก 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 รักคุณนับที่สุดเลย แต่พี่ต้องซื้อของเยอะ เพราะว่ามีของกินของใช้เข้าห้อง พี่อาจจะกลับช้าหน่อยนะ ถ้าหิวมีกระเพราเนื้อไข่ออนเซ็นในตู้เย็นนะคะ คุณนับเอามาอุ่น แล้วก็กินรอพี่นะ รับทราบค่ะที่รัก ปากหวานจังเลย รักคุณนับนะคะ คนดีของพี่ อย่ามามัวเล่นตลกนะคะ รีบไปซื้อของแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวนับอาบน้ำรอนะคะ คืนนี้ขอนอนด้วยได้ไหม อยากให้นอนด้วย แต่คงไม่ได้ค่ะ รักคุณนับจังเลย ผู้หญิงอะไรน่ารักที่สุด พี่ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันที่ห้องค่ะ บาย อ้อ ถ้าโทรหาไม่ติด คือแบตพี่หมดนะคะ ตอนนี้เหลือ3%แล้วปลายเดือนก็วางสายจากคนรัก ในตาคู่หวานเริ่มมีน้ำตารินไหล ก่อนจะป้ายมันออก เธอยิ้มด้วยใบหน้าของคนที่เต็มไปด้วยความเสียใจ เงยหน้าขึ้นไปมองบนชั้นสูงของเพนท์เฮาส์ ขอโทษนะคะคุณนับ ขอโทษจริงๆ ปลายเดือนตัดสินใจหมุนพวงมาลัยออกจากอาคาร เธอจะไม่กลับไปหานับดาวหรอก ไม่ใช่ว่าไม่รัก แต่มันรักเกินกว่าที่จะอยู่กับเขาได้แล้ว แต่ก่อนเธอเป็นหนี้ชีวิตท่านนายพล จึงตัดสินใจออกมาจากชีวิตคุณนับดาว ต่อมาคุณนับดาวจะฆ่าตัวตายเพราะการจากไปของเธอ ดังนั้นเธอจึงต้องกลับมาหาเขาในฐานะลูกหนี้ของชีวิต ไม่ว่าเขาต้องการจะแก้แค้น หรือจะเอาเธอไปต้มยำทำแกงที่ไหน ปลายเดือนก็ยินดี เธอไม่แคร์ซะด้วยซ้ำ หากว่าเขาจะให้เธอเป็นเมียน้อยในตอนนั้น ทว่าทุกอย่างก็พลิกผัน ตอนนี้เธอกลายเป็นหนี้ชีวิตของคุณไลลา ซ้ำเธอยังเป็นตัวซวย ผู้ชักนำเหตุการณ์ไม่ดีเข้าสู่ชีวิตของนับดาวอีก แล้วแบบนี้จะให้ปลายเดือนมีหน้าอยู่กับพวกเขาได้อย่างไร เธอไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บตัว หรือว่าเสียใจเพราะเธออีกแล้ว ดังนั้นการเดินออกมาจึงถือว่าดีที่สุดสำหรับตัวเธอ สำหรับเราทั้งสามคน นับดาวอาบน้ำแต่งตัวรอปลายเดือนพอเห็นว่าอีกฝ่ายไม่มาสักทีเลยโทรหาแต่ว่าโทรอย่างไรก็โทรไม่ติด เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายปิดเครื่องนับดาวจึงหยิบเอากุญแจรถหวังว่าจะไปหาคนรักที่ห้างสรรพสินค้า บางทีปลายเดือนอาจจะแบตเตอรี่หมดก็เป็นได้ เมื่อมาถึง นับดาวก็เดินตามหาปลายเดือนจนกระทั่งห้างปิดเมื่อไม่เจอก็ออกมานั่งรอตรงทางออกของห้างเพื่อจะได้ดูว่ามีรถของพี่เดือนออกมาหรือยัง รอแล้วรอเล่า รอจนรถหมดทุกคัน นับดาวก็ไม่เจอรถของคนอีกคนเลย นับดาวเริ่มรู้สึกใจไม่ดีเท่าไหร่เธอรีบกลับเพนท์เฮาส์แล้วถามฟรอนต์ว่าเห็นปลายเดือนกลับมาหรือยัง ทว่าพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์กลับบอกว่าเพิ่งเห็นปลายเดือนขับรถออกไปช่วง 2 ทุ่มกว่าๆตอนนั้นพนักงานออกไปซื้อของมากินพอดีและในตึกนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณนับดาวส่วนผู้หญิงอีกคนก็คือแฟนสาวซึ่งเจ้าของโครงการสั่งให้ดูแลคนทั้งสองเป็นอย่างดี ช่วง 2 ทุ่มหรอคะคุณแน่ใจหรอ นับดาวถามพนักงานย้ำอีกครั้งตอนนั้นนับดาวเพิ่งจะโทรหาพี่เดือนเองนะ แน่ใจค่ะคุณนับดาว เมื่อได้รับคำตอบแบบนั้นนับดาวก็กล่าวขอบคุณแล้วรีบผละออกมาขึ้นรถ ในตอนนี้รู้แล้วว่าพี่เดือนโกหกกันแน่ เธอหยิบมือถือออกมาแล้วโทรหาผู้เป็นบิดาทันที คุณพ่อช่วยหน่อยค่ะ ปลายเดือนไปแล้วช่วยส่งคนออกตามหาให้หนูที ปกติแล้วนับดาวเคยขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นบิดาเสียที่ไหนหากแต่ในตอนนี้เธอยอมทิ้งศักดิ์ศรีแล้วขอร้องให้เขาใช้อำนาจของตนเข้าช่วย นับดาวเริ่มขับรถออกตามหาพี่เดือนรู้ดีว่าพี่เดือนค่อนข้างกระอักกระอ่วนใจในเรื่องความสัมพันธ์ของเราสามคนมาตลอด แต่นับดาวก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะหนีจากกันไปแบบนี้ดังนั้นจึงไม่เคยระแวงหรือคิดให้คนคอยติดตาม บ้าเอ๋ยพี่เดือนอย่าให้นับจับได้นะ นับดาวทุบพวงมาลัยด้วยอารมณ์เกรี้ยวโกรธจะต้องให้เธอเป็นบ้าหรืออย่างไรถึงจะยอมเข้าใจสักที ว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อเราทั้งสองคนทำไมต้องทำตัวเป็นนางเอกแบบนี้ตลอดเวลา ดวงตาคมคอยมองหาสองข้างทางไปเรื่อยมองป้ายทะเบียนรถยนต์นับดาวขับรถอยู่อย่างนั้นทั้งคืนทุกสถานที่ที่เธอคิดว่าพี่เดือนจะไปก็ไปเยือนมาหมดแล้ว จนกระทั่งแสงอาทิตย์ยามเช้าเข้ามาเยือนหากแต่ผู้หญิงที่โดนคนรักทิ้งเป็นครั้งที่สอง ก็ยังไม่ยอมย่อท้อ นับดาวลงจากรถเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อในมือของเธอมีเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วโทรหาผู้เป็นบิดาต่อ ไม่เจอเลยเหรอคะคุณพ่อ ได้ค่ะ ถ้าได้เรื่องแล้ว ยังไงนับจะบอกอีกทีนะคะ นับดาวกดวางสาย ตอนนี้คนของบิดาหลายสิบคนกำลังออกตามหาปลายเดือนให้ คาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าจะเจอ ส่วนเธอก็จะตามหาอีกแรง เธอลองโทรไปยังเบอร์ของคนรักอีกครั้ง และแน่นอนว่าไม่มีสัญญาณตอบรับ นั้นบ่งบอกให้รู้ว่าพี่เดือนจงใจจะหนีจากกัน แมงเอ๋ย พี่เดือน คอยดูนะ ถ้าตามได้คราวนี้ จะขังลืมเอาไว้เลย นับดาวนอนพักในรถประมาณครึ่งชั่วโมง ตื่นมาด้วยอาการสดชื่นขึ้นหน่อย มะรืนต้องเข้าพิธีแล้ว ขอให้ตามพี่เดือนกลับมาก่อนพิธีวิวาห์เถอะ คอยดู แม้จะเข้าหอกับร่างบาง ก่อนเจ้าสาวตัวจริงซะอีก นับดาวจะไม่มีความสัมพันธ์ทางกายกับไลลาเด็ดขาด เพราะแค่คิด นับดาวก็รู้สึกไม่ดีเลยสักนิด นั่นคือเพื่อน เพื่อนที่เธอไม่เคยคิดกับอีกฝ่ายเป็นอื่นเลยแม้แต่น้อย นับดาวล้างหน้าล้างตา แล้วหมุนพวงมาลัยเข้าสู่ถนนอีกครั้ง ปลายเดือนนั่งลงบนโซฟาในห้องรับแขกของบ้านพัด เธอมาขออาศัยกับเขาตั้งแต่เมื่อคืน เนื่องจากมีเรื่องจะคุยกับอีกฝ่าย เธอจอดรถของคุณนับดาวทิ้งเอาไว้ที่บ้านของแม่บุญธรรม หรือก็คือพี่เลี้ยงของเธอ ขอร้องให้แม่อย่าบอกเรื่องนี้กับใคร หลังจากนั้นก็ขับรถของแม่ออกมาที่บ้านของพัดต่อ เมื่อคืนหลับสบายดีไหม นายแพทย์หนุ่มมองอดีตคนรักของตน พัดรู้สึกตกใจเมื่อเจอว่าปลายเดือนมายืนอยู่ที่หน้าบ้านเมื่อคืน ก็พอได้ค่ะ ปลายเดือนอาศัยโซฟาในห้องรับแขกเป็นที่นอน มีเรื่องที่เธอต้องจัดการให้เรียบร้อย ก่อนที่จะออกจากกรุงเทพมหานครไป แต่เพราะเมื่อคืนนี้พัดมีงานด่วนต้องเข้าโรงพยาบาล เขาจึงไม่มีเวลาให้คุยกับเธอ แล้วมีอะไรหรือเปล่า พัดค่อนข้างกลัวว่าอีกฝ่ายจะมาเอาเรื่องเขา เพราะพัดปากโป้งเอาเรื่องที่ปลายเดือนคบหากับนับดาวไปบอกไลลา แต่จะมีคนรู้ได้อย่างไรว่านั้นเป็นฝีมือของเขา คือ ฉันเอาของมาคืนให้คุณนะคะ แล้วปลายเดือนก็หยิบเอาแฟลชไดรฟ์ออกมา พร้อมกันนั้นก็เอางานวิจัยที่เกือบจะพร้อมสมบูรณ์ของพัดออกมาด้วย เธอเกือบตายเพราะของเหล่านี้ หลังจากที่รู้แล้วว่าตัวเองถูกเล่นงานด้วยเหตุผลอะไร เธอก็กลับไปยังห้องของพี่สาว พอไปถึงข้าวของก็กระจัดกระจายเหมือนถูกรื้อค้น เธอเองก็เลยลองค้นดูบ้างเผื่อว่าจะโชคดี หากแต่ก็ไม่พบอะไรสักอย่าง กระทั่งนึกได้ว่าเหลืออีกที่ที่ยังไม่ค้น นั่นคือตู้ใส่จดหมายของห้องปลายฟ้านั่นเอง สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าปลายฟ้าเอาของราคาหลักร้อยล้านไปซ่อนไว้ในนั้นจริงๆ นี่ อย่าบอกนะว่าคุณคือคนที่เอามันไป พัดหยิบเอางานวิจัยของตนมา มองเข้าไปในหลอดแคปซูลยังเห็นของเหลวสีใสเคลื่อนไหวไปมาอยู่เลย ผ่านมานานหลายปีแล้ว เขาไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้อยู่หรือเปล่า และตอนนี้เขาก็หมดไฟในการทำงานวิจัยแล้ว ฉันไม่ได้ขโมยค่ะ แต่ฉันเป็นคนขโมยกุญแจกับรหัสเข้าห้องทดลองของคุณ ปลายเดือนทำหน้าสำนึกผิด ไม่น่ามาหลอกเขาเลย ไม่น่าทำเรื่องไม่ดีกับปลายฟ้าด้วย ที่คุณเข้าหาผม เพราะสิ่งนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณพัด แล้วปลายเดือนก็นั่งคุกเข่าลงบนพื้น เธอก้มหน้าด้วยว่าละอายใจในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ อันที่จริงแล้วคุณไม่เคยคิดอะไรกับผมเลย คุณแค่หลอกผมสินะ พัดโกรธที่ตัวเองโดนหลอก ทุกคนหลอกเขาหมด ไม่มีใครจริงใจกับเขาสักคน แม้กระทั่งเพื่อนอย่างหมอแดนเองก็ตามที ขอโทษอีกครั้งนะคะ ฉันคงไม่สามารถชดใช้ให้คุณได้ แต่ที่มาเจอคุณในวันนี้ ฉันคิดว่าคุณอาจจะร่ำรวย ถ้าเอางานวิจัยของคุณไปเสนอขายให้ใครสักคน เพราะถ้าไม่มีคนสนใจ หมอแดนก็คงไม่กล้าทำเรื่องเสี่ยงขนาดนั้น ปลายเดือนคิดว่าเจ้าของตัวจริงควรเป็นคนได้รับผลประโยชน์ ไม่ใช่พวกชอบชุบมือเปิบอย่างพวกเธอ อย่ามาทำเป็นพูดดี หวังดีกับผมหน่อยเลย ขอโทษอีกครั้งนะคะ แล้วก็ถ้ามีคนมาตามหา อย่าบอกว่าฉันเคยมาที่นี่ ไม่งั้นคุณจะเดือดร้อน แล้วปลายเดือนก็ลุกขึ้นเตรียมจะจากไป พอหมอพัดถามว่าเธอจะไปที่ไหน เธอก็ตอบเขาว่า กลับไปที่สักที่ค่ะ ทำอาหารให้ผมทานสักมื้อ แล้วผมจะหายโกรธ เป็นหมอพัดที่ยื่นข้อเสนอ สุดท้ายเขาก็โกรธอีกฝ่ายได้ไม่มากพอ เขาคิดถึงเมื่อตอนที่เรายังคบหากัน ไม่สิ เธอก็แค่แกล้งมาตีสนิทเพื่อให้ได้บางอย่างจากเขาเท่านั้นเอง ปลายเดือนมองหน้าเขา และเมื่อเขายิ้มให้ เธอก็ตกปากรับคำ หญิงสาวเดินเข้าไปในครัว ในขณะที่หมอพัดนั้นขอตัวไปอาบน้ำ หลังจากกินข้าวด้วยกันแล้ว คนทั้งสองค่อยวางแผนจะแยกย้ายกันไป ระหว่างนี้หมอพัดมีเรื่องจะถามปลายเดือนเยอะเลย เขาอยากรู้ว่าเธอตาย แล้วฟื้นได้อย่างไร ปลายเดือนพยักหน้ารับอีกครั้ง เธอเดินหายเข้าไปในครัว จากนั้นก็ลงมือทำอาหาร 3-4 อย่าง พัดขึ้นไปบนบ้าน เมื่ออาบน้ำลงมาแล้ว เสียงกดออดก็ดังขึ้น ชายหนุ่มจึงไปหน้าบ้านเพื่อเปิดประตู ก่อนจะเห็นว่าคนที่ยืนหน้าบึ้งกอดอกอยู่หน้าบ้านของเขานั้น คือผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเอามีดจี้คอเขา แล้วบอกว่าอย่ามายุ่งกับปลายเดือน แกเอาเมียฉันไปไว้ที่ไหน นั่นคือคำถามของผู้หญิงที่ชื่อ นับดาวพิธา